ป้าลูกผู้ใดเนาะมานั่งกอจออยู่หลังเวทีคู่มือนี่แหม เออสวัสดีค่ะอีหลารายงานตัวกับพี่น้องและสวยจังไหนลูก
อะไรนะคะ
ชื่อว่าอะไรคะ
น้องแตงไทยศรีวิไลค่ะ
น้องแตงไทยศรีวิไลอีหลานั่งดีๆหลังตรงๆเออนี่แหละเป็นศิลปินต้องบุคลิกดีหลังตรงอกผายไหล่พึ่งตลกพ่อก็ได้ยินข่าวว่าอีหลาบอกภาษาอังกฤษเป็นแต่แต่รายงานตัวเป็นภาษาอังกฤษให้พี่น้องฟังดูแล้ว
Hi everybody, my name is Tang Thai Srivilai. I am six years old. I come from Polo Music in the Thailand.
เอ๊ะเป็นจังใดบาดนี้อยากอายลูกเลยบาดนี้ เออ
เด็กมีพรสวรรค์
เอ็นมีพรสวรรค์นี่ บอกภาษาเขาเป็นได้พี่น้องเออมีเพลงหนึ่งพ่อเคยฟังนี่ว่าจังใดก็ เออยานญานุพ่อนกบอกจากเสียงวีหก ว่าจังใดก็ลองให้ลองให้พ่อฟังดู
ใส่เกิบอีคีบส่งแวงมาแยงเอาฝัน หมุนมาหลังหานมาขอขึ้นเวทีน้ำเพลินยานุพ่อนกแห่งเสียงวีหกเป็นเมตตาเหลือเกินทั้งที่บ่แม่นเด็กน้อยในวงเพิ่นยังอนุญาตให้ขึ้นบนเวที
เอ๊ะ ใส่ยืนมันดูคือผู้น้อยแท้ มั่งนั่นล่ะ นี่ไหม ไอ เป็นหมู่กันครับมีลิน เป็นหมู่มีลินนี่นี่อายุซ้ำกันแต่มีลินพี่
มีเล่นสูง
<laughs> ลินสูงแล้ว เมื่อแนบตัวน้อยๆนึงแหมเครื่องในจังเก่งกันดอกกระเดียดเนี่ยเพิ่นมากับเอื้อยเพิ่น
ค่ะ
จากค่ายเพลงอะไรนะลูก
จากค่ายโซโลมิวสิก
โปโลมิวสิก ก็คือกุมารน้อยนี่แม่เอามึงนี่ล่ะ
เดินแบบก็เป็นดิค่ะ
นั่งเดินแบบกับเป็นติ
เดินแบบก็เป็น
เกือบยุ่แสละบักเกือบ
นี่เดินแม่ตะปุ่นก็ได้
ใส่ไปย่างให้พ่อเบิ่งกันนะย่างมาตะปุ่นดู
เดี๋ยวไว้ไว้ไงพ่อจ๋าเบิ่งแม่ เดินแบบสวยๆสับๆนะลูกนะ
อ่าหนึ่งสองสามไปฮึบฮึบมาพี่มาพี่ฮึบเออฮึบ วู้วู้เอาฮึบ ยาวอีกยาวอีก เอออ่ะอ่ะอ่ะเอา เออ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  มามานั่งมานั่งมานั่งสัมผัสต่อก่อน คือสิเก่งกระดอกกระเดียแท้ อีหลาเป็นลูกไผ
ลูกพ่อภูกับแม่ผึ้งค่ะ
ลูกพ่อครู
กับแม่ผึ้ง
กับแม่พึ่งป๊าดตอนซ่อนเนาะเป็นมีลูกสาวเก่งตะหน่อยให้นะ บัดนี้ อ่าเป็นจังไดลูกเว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 ลามาขึ้นเวทีเนี่ย มาหลังเวทีเสียงมีหัวเป็นจังไดอบอุ่นบ่ลูกอบอุ่นบ่ อบอุ่นผู้ใดแต่งหน้าให้
แม่ค่ะ
แม่อีแม่ก็มานำ เออ ในอนาคตความใฝ่ฝันอีหลาอยากเป็นหยังบัดในอนาคต
อยากเป็นนักร้องค่ะ
เอออยากเป็นนักร้องพี่น้องครับเป็นเด็กน้อย เด็กน้อย ห้าขวบเครื่องนี่มีความฝันเหรอดิ
ชอบหมดเลย
เออชอบหมวดการแสดง การแสดงต่างๆแม่นบ่ลูก
มวยก็ชอบ
มวยก็ชอบ
มวยกัดมวยให้พ่อกัดมวยกัดมวยไงกัดมวย ฮึด
เอ้ยมวยก็มากบาดนี้มันก็สิเป็นหลายแนวแท้เนาะบาดนี้เป็นจังซี่ซะคันสมมุติว่ามื้อนึงอีหล่าเป็นศิลปินดังได้เป็นนักร้องแล้ว
เออ
อย่าลืมพ่อเด้อ อย่าลืมหมอลำเสียงวิหคเด้อได้ยินบ่
หนูมาขึ้นเวทีทุกวันค่ะ
มาขึ้นเวทีทุกวัน <laughs> พี่น้องครับอ่าเพิ่นสิพี่น้องที่สงสัยว่าเอ๊ะมีเด็กหน่อยทางไหนมาขึ้นร้องก่อนโชว์นะครับนี่แหละนะครับคือเป็นการส่งเสริม การส่งเสริมหมอลำเสียงวิหกอะซอยผลักดันซอยส่งเสริมโดยการแบบให้น้องขึ้นบนเวทีอ่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวชั่วโมงบินนะครับให้คนหนาเวทีได้เห็นได้พอดูๆนะครับบ่ได้มีค่าจ้างบ่ได้มีค่าโตมาให้ดิพี่น้องบ่ได้มีค่าจ้างบ่ได้มีค่าโตดิเพิ่นมาหาประสบการณ์ของเพิ่นเองนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าศิลปินรากหญ้าต่อไปในอนาคต โด่งดังมีชื่อเสียงกันที่เป็นย้อนความฮักความเมตตาจากพี่จากน้องนี่แหละนะครับที่มีให้น้องแตงไทยศรีวิไล ฝากเพลงนะอีหล่ะฝากเพลงนะ
ฝากติดตามผลงานเพลงลูกกำพร้ามาขอพึ่งของน้องแตงไทยศรีวิไลด้วยนะคะ
อ่าอีหล่าอีหล่าลองบอกอีสานด้วย
สวัสดีจ้า
เอาลองบอกฝากผลงานเพลง บอก
ฝากผลงานเพลงลูกกำพร้ามาขอพึ่งของน้องแตงไทยในด้วยจ้า
เอ อเว้าอีสานนะลูก เว้าอีสานเป็นตาฮักกว่าเว้าภาษากลาง อีหล่าลองบอกเบิ่งเด้อมื้อนี้ อีหล่าขอฝากชื่อเสียงน้องแตงไทยน้องพี่ฮันนี่ศรีวิไลจ้า วางสิเด้อ
ไหนลองทำลองทำลองทำ
ลองบอกดูลองบอกดู
<coughs> ลองพูดลุกขึ้นลุกขึ้นสวยๆเหมือนมีหน้าเวทีเลยค่ะลูก
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแตงไทย
เอาลองบอกอีสานมาลูก สวัสดีจ้าหนูชื่อน้องแตงไทยเอาลองบอกดู
สวัสดีจ้าหนูชื่อน้องแตงไทยศรีวิไลจ้าอายุหกขวบมาจากค่ายโพโลมิวสิกจ้าฝากติดตามผลงานเพลงลูกกำพร้ามาขอพึ่งได้ด้วยจ้า
อ่าเอามาดิบอกภาษาอังกฤษมาดิ
Hi everybody, my name is Tang Thai Srivilai. I am six years old. I come from Polo Music in the Thailand.
And the Thailand ค่ะบอกสองอย่างบอกภาษาอีสานเทีนึงแล้วก็ภาษาอังกฤษเทีนึงนะลูก ภาษากลางไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่าพี่น้องนี่นะห่านเขามีแต่คนอีสานให้เพิ่นเห็นความน่ารักความน่าเอ็นดูของอีหลาที่เป็นลูกคนอีสาน เนาะ ลองบอกเบิ่งบ่เสียพ่อมื้อนี้เด้ออย่าลืมเด้อ โอเคฝากด้วยนะครับลาพี่น้องไปก่อนนะครับผม เอ อลูกผู้ใดเนาะมานั่งก่อจ่ออยู่หลังเวทีคู่มือนี่แหม เออสวัสดีค่ะอีหลารายงานตัวกับพี่น้องและสวยจังไหนลูก ชื่อว่าอะไรคะ
น้องแตงไทยศรีวิไลค่ะ
น้องแตงไทยศรีวิไลอีหลานั่งดีๆหลังตรงๆเออนี่แหละเป็นศิลปินต้องบุคลิกดีหลังตรงอกผายไหล่ผึ่งตลกพ่อก็ได้ยินข่าวว่าอีหลาบอกภาษาอังกฤษเป็นแต่แต่รายงานตัวเป็นภาษาอังกฤษให้พี่น้องฟังดูแล้ว
Hi everybody, my name is Tang Thai Srivilai. I am six years old. I come from Polo Music in the Thailand.
เอ๊ะเป็นจังใดบาดนี้อยากอายลูกเลยบาดนี้ เออ
เด็กมีพรสวรรค์เนาะ
แอนมีความสวรรค์นี่ บอกภาษาเขาเป็นได้พี่น้องเออมีเพลงหนึ่งพ่อเคยฟังนี่ว่าจังใดก็ เออยานญานุพ่อนกบอกจากเสียงวีหก ว่าจังใดก็ลองให้ลองให้พ่อฟังดู
ใส่เกิบอีคีบส่งแวงมาแย่งเอาฝัน หมุนมาหลังหานมาขอขึ้นเวทีนำเพิ่นยานุพ่อนกแห่งเสียงวิหกเพิ่นเมตตาเหลือเกินทั้งที่บ่แม่นเด็กน้อยในวงเพิ่นยังอนุญาตให้ขึ้นบนเวที
เอ๊ะ ใส่ยืนมันดูคือผู้น้อยแท้ มั่งนั่นล่ะ นี่ไหม ไอ เป็นหมู่กันครับมีลิน เป็นหมู่มีลินนี่นี่อายุซ้ำกันแต่มีลินพี่
มีเล่นสูง
<laughs> สูงแล้ว เมื่อแนบตัวน้อยๆนึงแหมเครื่องได้จังเก่งกันดอกก็เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมากับเอื้อยเพื่อน
ค่ะ
จากค่ายเพลงอะไรนะลูก
จากค่ายโซโลมิวสิก
โปโลมิวสิก